นักการเมืองเกาหลีใต้เรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนกรณีการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ ขณะเดียวกันผู้นำเกาหลีเหนือก็กระตุ้นให้นักวิทยาศาสตร์ทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศเพิ่มขึ้น สำนักข่าวเกาหลีเหนือเปิดเผยว่านายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ จัดงานเลี้ยงมอบดอกไม้แสดงความยินดีให้กับคณะนักวิทยาศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ในกองทัพที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการปล่อยจรวดพิสัยไกล เพื่อส่งดาวเทียมสำรวจพื้นผิวโลกกวางเมียงซอง 4 ขึ้นสู่อวกาศ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้นำเกาหลีเหนือได้เรียกร้องให้นักวิทยาศาสตร์ทำงานวิจัยเพื่อไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้น รวมทั้งการส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศให้มากขึ้นอีก พร้อมทั้งระบุว่าเกาหลีเหนือจะต้องเดินหน้าภารกิจนี้ต่อไป เนื่องจากเกาหลีเหนือกำลังเข้าสู่ภาวะถูกคุกคามจากศัตรูมากขึ้น ด้านนายวอนยูชอนหัวหน้าพรรคแซนูรีของเกาหลีใต้เรียกร้องต่อที่ประชุมรัฐสภา โดยบอกว่าเกาหลีใต้ควรที่จะดำเนินโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ด้วยตัวเอง เพื่อปกป้องประเทศจากภัยคุกคามของเกาหลีเหนือ เนื่องจากเกาหลีใต้ไม่อาจพึ่งพาการรับประกันของสหรัฐอเมริกา ในการปกป้องประเทศจากอาวุธนิวเคลียร์ได้ทุกครั้ง ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาได้ถอนอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีออกไปจากเกาหลีใต้ในปี 2534 ซึ่งเป็นความตกลงที่ทำร่วมกันกับเกาหลีเหนือ เพื่อทำให้คาบสมุทรเกาหลีปลอดจากอาวุธนิวเคลียร์ แต่หลังจากนั้นเกาหลีเหนือกลับละเมิดข้อตกลงและเดินหน้าพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อ ล่าสุดเกาหลีเหนือทดลองระเบิดไฮโดรเจนเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาทำให้นานาชาติหารือถึงการเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือ และเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์เกาหลีเหนือได้ยิงจรวดเพื่อนำดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศ โดยอ้างว่าเป็นดาวเทียมสำรวจพื้นโลก แต่ว่านานาชาติคาดว่าเป็นข้ออ้างของเกาหลีเหนือในการพัฒนาเทคโนโลยีไปสู่ขีปนาวุธข้ามทวีป หรือ ICBM
높은 실력과 결사의 투쟁으로 강한 국력이 우주에 다 만방에 광휘로운 빛을 뿌리고 있습니다.